แบบนี้เราสองคนไปเที่ยวได้สบายเลยอะดิ
แน่นอน
ฉันรู้สึกเบื่อเบื่อพี่ซอนแล้วอะแก
ไม่รักพี่เขาแล้วเหรอ
มันก็ไม่เชิงอะแก ไอ้รักมันก็รักอยู่อะ แต่แค่ฉันเบื่อที่พี่เขางี่เง่าหึงหวงไม่เป็นเรื่องอะ
เอาน่าไม่ต้องเครียดผ่อนคลายผ่อนคลาย
อืม <laughs> เข้าใจนะแก
อืม เออแก ฉันชวนทีมมาด้วยได้ปะที่อยู่แถวนี้พอดีอะ
เอาดิแต่อย่าลืมนะว่าแกพาฉันมา
รู้แล้วนะ
ฮัลโหลเธอ
เออเขาอยู่ทะเลแถวบ้านเธออะ
อ้าวเหรอ
อืมมาหาเขาหน่อย
เธออยู่คนเดียวเหรอคะ
ฮะ แฟนมาด้วย
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเขารีบไปนะ
โอเคครับรักเธอนะ
<laughs> จริงอะ
เออดี <laughs> อยู่ๆมันก็เอาแก้วไปสาดใส่อาจารย์เฉยเลยอะ
เธอ
หึ อ้าวมาแล้วเหรอ
อืม
เออเธอวันพฤหัสนี้เธอว่างปะ
ว่างนะ มีอะไรเหรอ
คือแฟนเขาจัดปาร์ตี้บนเรือกันอะไปกันปะ
อืม ได้นะ
<laughs> โอเค ถึงไหนแล้วนะแก
เออที่เพื่อนแกเอาแก้วไปสัตว์สารอาจารย์ไง
อ๋อ
<laughs>
แล้วทีนี้เว้ยมันก็หนีอาจารย์แล้วแกเชื่อปะอาจารย์วิ่งไล่ตามเว้ย แล้วอาจารย์อะดันลื่นกลางโรงอาหารเลย
แล้วไงฉันมาเรียนโรงเรียนแกตั้งแต่มต้นดีกว่า <laughs> เนอะสนุกดี
อ้าวจะไปไหนอะ
ขอโทษนะเธอคือ เขามีเรื่องด่วนที่บ้านอะ
อ้าวจริงเหรอให้เขากับแตนไปด้วยไหม
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นขอกลับก่อนนะ
อืมดูแลตัวเองดีๆนะ แก งานเสร็จแล้วนะ จะกลับเลยเปล่า
ฮึไหนๆฉันก็มาผับละอยากเมาอ่ะ
บ้า แกไม่ได้ แกเริ่มมีชื่อเสียงนะ เมาได้แต่ save ภาพลักษณ์หน่อย
รู้แล้วน่ะแก
อ่ะอ่ะเดี๋ยวฉันอยู่เป็นเพื่อนแกก็ได้
<laughs> น่ารักที่สุดเลย
เออ แก แล้วสรุปพรุ่งนี้ปาร์ตี้กันบนเรือจริงอะ
อืมเดี๋ยวฉันส่ง location ไปให้เรือออก2 ทุ่มนะแกอย่า late ละ
จ้า ไม่ late หรอก
<laughs>
ว่าไงแม่ ฮะ โอเคเดี๋ยวหนูรีบไป แก ฉันต้องกลับก่อนนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
น้องชายฉันถูกรถชน
อ้าวจริงเหรอ
อืม ฉันไปก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปส่งที่จอดรถไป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 
โอเค
ขับรถดีๆนะแก
อืม แกด้วยนะ อย่าเมามากล่ะ
จ้าพรุ่งนี้เจอกัน
เจอกัน พี่ซอส พี่เห็นแฟนหนูไหม
เออเทียนะเออไม่เห็นอะแล้วเองเห็นแต่ไหม
เออเหมือนจะไปห้องน้ำนะ แล้วพี่เคลียร์กันยังเนี่ย
เออเออเออเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเจอแต่ช่างมันเถอะมันผ่านๆไปแล้ว
ดีละ งั้นหนูออกไปชมวิวข้างนอกนะ
อืมอืมอืมตามสบายเลยวันนี้ เออ
อ่า ค่ะ
เอ้ยเบื่อเว้ย
หลังจากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงปืน แล้วก็เห็นแตนเป็นศพไปแล้วค่ะ แค่นี้แหละค่ะสารวัตร ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยบอกได้เลยนะคะ
เผอิญว่าศพของผู้ตายเนี่ย